ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับ DOO MAI นะคะ วันนี้เป็นช่วง recap แล้วก็ spoil นิยายนะคะ
อนิเมะด้วย
อนิเมะวันนี้นะคะก็คือเรื่องสวรรค์ประทานพร
อนิเมะ
ชื่อภาษาจีนก็คือ
เทียนกวนซือฝู
เทียนกวานซือฟูแค่ชื่อก็
เกลียดว่ะ
หรูหราแล้ว
สวรรค์เนี่ยสวรรค์ประทานพร
นะคะ เรื่องนี้ก็คือแต่งโดยคุณโม่เทียง
คุณโม
เอ้ย โม่เซียง
ถง
ถงซิ่วนั่นเองนะคะเป็นคนแต่งเรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารแล้วก็ตัวร้ายอย่างข้าจะเอาตัวรอดยังไงดีนั่นเองนะคะ
เหมือนเดิมเนาะ ใช่
ในเรื่องนี้เนาะนายเอกก็คือ
เซี่ยเหลียนท่านรัชทายาท
ราชทายาทนั่นเอง
ของเมืองมนุษย์
พระเอกก็คือ
ซาหลางของเรานะคะเป็นราชาพบมาร
สลาของเรา พบมารเติมเอ็น
มาชั่วร้ายมาก
เรื่องนี้นะคะเรื่องเต็มเนาะเราก็สามารถไปดูได้ที่ Netflix นะคะมีทุกต่อนเลยเนาะนะคะ
ใช
แต่ว่าก็ยังไม่แบบจบสมบูรณ์แบบ เราก็รอติดตามเนาะนะคะ
ใช่
ลายเส้นอ่ะคือสวยมากจริงๆ
ใช่จะเป็นแนว 2D
ประมาณนั้น
ใช่จะแนวออกแนวญี่ปุ่นลายเส้นก็จะแบบคนก็จะชอบกัน
อืม คล้ายๆนะ
ใช่ลายเส้นสวยมาก
เส้นเส้นแบบออกแนวญี่ปุ่นหน่อย
สวย แนวญี่ปุ่น
อืม
เดี๋ยววันนี้เราไป react กันเนาะนะคะ เป็นช่วงสั้นๆนะคะของซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เดี๋ยว
Trailer
เพราะเราไม่สามารถแบบเอามาทำตัวเต็มได้เนาะ
เอามาทำตัวเต็มได้เนาะ เนี่ยสวยมากลายเส้นสวย
นางเอกคือสวย
เซี่ยเหลียน นี่มันสลางของมามี
云上有仙宫，红莲
ลูกชายกูเยอะมากเลย
别有诡谲藏于迷人的梦
เนี่ยชอบฉากเนี้ยฉากแต่งงาน เริ่มแรกเลยนะ
อืม
อืม
งงมาก
อ่า
仙风道骨远离虚空
นี่ดีมาก
สันหลังเหมือนโตเลยอะ
มีรั้วด้วย
<laughs>
又
<laughs>
ข้างหลัง
สลา ขี้อ่อยสลาง
哥哥，哥哥，
เกลียดการที่เขามัดผมให้แล้วไม่ยอมปล่อยเลยนะ
哥哥，你这画里是不是少了点东西？
ปล่อยเวอร์อะ
โอ้โหเส้นสวยมากลายเส้นดีเนาะ
อืมเหมือนสไตล์ญี่ปุ่นจริง
สไตล์ญี่ปุ่น
ลายเส้นดีมากเลย
ใช่ ชอบสันหลังของอันนี้ ตอนเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นโรคหน้าผมอะ
อืม
丞相呢？画画我也会啊，我帮你。
ข้างรักมากี่ร้อยปีนะ
จำไม่ได้หลายร้อย
300หรอ300ปี 600ปี
先锋的无缘为虚空，空心缱绻如春风。
อืม
幽暗深处皎月朦胧，温柔一曲远灯起
อืมลายเส้นคือดีมาก
เรื่องก็จะเป็นแบบเหมือนเซี่ยเหลียนนายเอกของเรา
นายเอก
อืม
ใช่เป็นรัชทายาทของเมืองมนุษย์
อืม
แล้วทีนี้มันจะมีการบูชาเหมือนเทพเทพสงครามอะไรสักเทพหนึ่งจำไม่ค่อยได้
อ่าเออเออ
นั่นแหละก็คือเป็นการบูชาที่เราจะเห็นได้ในที่อนิเมะเมื่อกี้ก็คือต้องแบบเหมือนรำถวายอะไรไปอย่างเงี้ยก็คือเขามีความเชื่อว่าเวลาทำพิธีเนี้ยห้ามให้หน้ากากหล่น
อืม
ถ้าหน้ากากหล่นก็คือจะเป็นเหมือนกับภัยพิบัติอะไรอย่างเงี้ยให้แก่เมืองเป็นความเชื่อ
อืม อ่าใช่ใช่ความเชื่อเออ
แล้วทีนี้เห็นไอ้เด็กที่ตกลงมาไหมนั่นคือพระเอกของเราก็คือ
อ่า
<laughs> นางอะไอเด็กคนนั้นพระเอกของเราอะนางก็เหมือนอยากเห็นอะไรเงี้ย
ไอเด็ก
อ่า
ก็คือเหมือนไม่พ่อแม่ไม่มีพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยเลยแบบ
เออก็เลยรับ
ก็เลยใช้ยุทธวิ่งไปรับไว้แล้วก็ไปพลาดทำหน้ากากร่วง
ไปรับไว้ อ่า อืม
แล้วทีนี้เขาก็ลือกันพวกประชาชนก็ตกใจว่าอย่างนี้มันจะไม่เป็นการไอเนี่ยหรอเขาเรียกอะไร
เป็นอัปมงคลของบ้านเมืองอะไรอย่างเงี้ยเออ
อัปมงคลใช่ แล้วทีนี้นางเอกก็เถียงกลับไปว่าจะเป็นอย่างนั้นได้ไงช่วยชีวิตคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทีนี้มันจะเป็นเรื่องราวที่นางเอกอะได้ขึ้นไปบนสวรรค์ ก็ประมาณว่าเหมือนมีเทพอะมาเห็นว่าแบบไล่ลำบูชาแบบสวยงามมากอะไรแบบเนี้ยแล้วคือนายเอกเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าบุญญาธิการสูง
เป็นคนที่มีบุญญาธิการ
อืม บุญสูง
สูงมาก
สูงต่อให้จะตายอีกสักกี่ร้อยกี่พันปีรอบก็ยังได้เป็นเทพอยู่ดีเออ
ใช่ปกติเทพอะต้องตายก่อนถึงจะได้พาขึ้นไปเป็นเทพนะแต่
อ่า
อืมแต่นี้ไม่ตาย
นายเอกไม่ตาย พาขึ้นไปเป็นเทพทั้งที่ยังเป็น
ไปเทพเลย
เออ
ไอ้นี่เลย
อืมแต่เขาก็ชอบมาแบบเมืองมนุษย์นี่มาทำภารกิจอะไรต่างๆใช่ไหม
ใช่
อืม
เขาเรียกสะสมบุญ
จะสม
อ่าสะสมบุญก็ยังเป็นเทพอยู่ดีอ่ะคือแบบ
บุญนางเยอะแต่นางชอบซวยซวย
ใช่แต่ซวย
สวยนั่นสวยนี่
ซวยซวยเรื่อยๆแต่ว่าคนมีบุญอะ
บุญญาธิการสูง
อืม
ยังไงก็เป็นเทพ
มาก
ยังไงก็มีแบบ
เซียนเออเออใช่
เกิดแล้วเกิดแต่ละทีก็คือทำระฆังสวรรค์แตก
เปิดแต่ละทีอะก็คือสวรรค์อะสั่นสะเทือนทั้งหมดเลยแล้วคนผู้คนบนสวรรค์อะก็จะรู้ใช่ไหมว่าเอ้ยเกิดอีกแล้วนะ
ใช่ เอ้ย เสียเหรียญเกิดแล้วนะ
เออรู้เลยว่าใครใช่ไหมล่ะ
อีกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆคือแบบสวรรค์พังอะ
<laughs> เออ บุญญาธิการสูง เมืองในของนายเอกเสียเหรียญนะก็คือเป็นมีโรคระบาด
เออ อ่า
เป็นโรคหน้าคนอะไรเงี้ยเป็นแล้วก็เหมือนกับ จะตายอะไรถ้าหน้าคนแบบขึ้นที่บนผิวหนังอะไรอย่างเงี้ยพระเอกก็เป็นนะ
อืม เอาเหรอ
เหมือนพระเอกมันเป็นความลับในตอนต่อไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
ความลับ
จะน่าจะมีตอนที่เห็นปะรูปเด็กที่แบบว่าพันหน้าอยู่
เออ
ใช่
น่าจะเป็นเพราะตอนนั้น
เออ อ๋อ
เทพกับมนุษย์ออกจากกันไงแต่นางเอกก็ยังมีความเป็นห่วงแบบ ห่วงบ้านเกิดตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ถึง
อืม
ฝืนแบบลงมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยทำให้สวรรค์ไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปตามกฎแห่งกรรมดำเนินเรื่องไปกี่ร้อยกี่พันปีที่แบบกว่าเขาจะมาเจอกันพระเอกไม่ยอมมาเจอสักที
อ่า กี่ กี่ประมาณร้อยพันปีป่ะ
กี่ร้อยปีจำได้
อ๋อ พระเอกเหมือนกับว่าไม่ยอมมาเจอเหรอหรือว่าอะไร
ไม่ยอมมาเจอเหมือนแบบเห็นเขาทุกข์ทรมานมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยไม่กล้ามาเจอ
อ๋อ ไม่กล้ามาเจอ
ใช่ทั้งที่เขาเป็นคนแบบช่วยไม่ให้ตัวเองตายอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเราก็ไม่ได้มีข้อมูลเนาะถ้าเกิดว่าอยากดูเต็มนะคะเราอยากอ่านเต็มๆเนี่ยเราก็ไปซื้อเล่มมาได้ใช่ไหมสวรรค์ประทานพรเนาะใช่ปะตอนนี้ก็มีเล่มแล้วเนาะ
มีเล่มละเล่มหนึ่งนะ
แต่ว่าอนิเมะเหมือนมาก่อนแล้วนะ
ใช่อนิเมะมาก่อน
เอออันครั้งเนี้ยคืออนิเมะเนี่ยมาก่อนแต่ว่าเรา
ใช่ ระหว่างรอดูเล่มก็ไปเก็บอนิเมะก่อนก็ได้
เก็บอนิเมะก่อนซึ่งลายภาพเส้นเนี่ยสวยมากใช่ไหม
ใช่
ใช่
แล้วพระเอกข้างรักปะข้างรักเหมือนรั่วปิงเหอไหม
อันนี้เป็นแนวข้างรักแบบบูชาประดุจเทพเจ้า
บูชาอ๋อ
รั่วอันรั่วจะ
ไว้บนหิ้งไง
จื้อ แบบอะไรอย่างเงี้ย
ไออารัวนี้จะเป็นอแนวแบบข้างรักลูกหมาเล้า
แล้วหรือ
แล้วหรือมาก
หรือแบบ อะไรอะไรก็ซื้อจุนซื้อจุนเหลี่ย
แต่ แต่ สลังก็จะแบบว่าท่านอยู่เบื้องบนข้าไม่อาจแตะต้องอะไรแบบเนี้ยเออ
สลังจะแบบ อยู่บนหิ้งอะไรอย่างงี้เออบูช
<laughs> เอาไว้บนหิ้ง
ไว้บนหิ้ง
าเออ
คือมีธูปมีเทียนพร้อมเห็นว่านั่นนะ
เออ <laughs> ใช่ไหมเออเออเอออารมณ์นั้นเลย
บูชาบูชามาก
บูชาเป็นเทพเจ้าอ่ะมีธูปมีเทียนพร้อมอ่ะ
อื ม
ใช่ก็ไปตามดูได้นะคะก็ spoil ยังไม่ค่อยครบเท่าไหร่เพราะไม่ได้ดูจบเหมือนกัน
อ่าเพราะว่ามันก็ยังไม่จบด้วย
ใช่
ใช
ใช่มันยังไม่จบด้วย
เนาะเออ่ซีรีส์นะคะ
เดี๋ยวเราตามดูได้ที่แบบ
นิยายแปลก็ยังมาไม่ครบก็ไปตามดูกันได้
ดูอนิเมะได้ที่ Netflix นะคะเนาะนะคะอ่ะพอแล้วเนาะจบการ
Netflix นะคะตัวเต็ม
recap แล้วก็ spoil นิยายวายแล้วนะคะเนาะ
อืม
โอเคเดี๋ยวเราไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ